อย่าได้มาต้องสิโรเมปุตตะนเลวันจะตราข้าพเจ้าขอเชิญทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดปิฎกกันไตร พระประสูติพระวินัยพระไตรปรมัตถ์พระไตรสมาคมพระพอมอเอกพระพุทธคินีพระพุทธคินายพระนารายณ์พระกระจายเทน พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระกบัมบริให้ข้าพเจ้ามาตั้งองค์การเบิกบ้านเลเบิกป่าเบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณเบิกพระกละทะเลิงท่านจึงให้ข้าพเจ้ามาทำพิธีสารพัดทางโคนทวารบานประตูขุดคูและขุดคอปิดทอเลปิดทางปิดบึงเลปิดบางปิดทวารเลทมสะ ข้าพเจ้าจะปั้นรูปภาพนานาภาเจรจาเจ้านังขมันตายไม่ดีก็สั่งพี่ตายโหงไม้สักต่อลงเลโกดฝ่าทำสลาหน้ามุกสีสูงไม้ไผ่ กลับกลายทางทิศตะวันตกแมงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันหายใจรถกันพนมศพพนมเมนพระครูกูชื่อพระกระจายเทนเธอเสด็จสู่นิพพานังปฐมังสุขขังพุทธังระงับเสนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูสวาหายะธัมมังระงับเสนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูสวาหายะสังฆังระงับเสนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูสวาหายะอะคัจฉะ อะมุมหิอุกาเทสิพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆ